สวัสดีครับ พบกับขวัญ ลามาเซีย Channel นะครับ ก็ยินดีต้อนรับแฟนๆ บาร์เซโลนาทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะเมื่อคืนที่ผ่านมาด้วยนะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลกที่ 2 นะครับ ก็บาร์เซโลนาครับ เล่นในคัมป์นูนะครับถล่มโอลิมปิกลียง 5 ประตูต่อ 1 ผ่านเข้ารอบด้วยสกอร์รวม 5-1 นะครับ ก็เป็นชัยชนะที่จริงๆถามว่าเกินคาดไหม เรื่องของสกอร์เนี่ยค่อนข้างเกินคาด จริงๆผมเดาไว้น่าจะประมาณสัก 3-1 คือชนะได้แต่อาจจะเสียประตูนะครับ ไม่ได้คิดว่าจะยิงได้ถึงขนาด 5 ลูกแบบนี้นะครับ จริงๆมันมีจุดเปลี่ยนด้วย เกมนี้ Man of the Match นะครับ เป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกเสียจากลิโอเนล เมสซี่ 2 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ส่วนแนวรุกคนอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ วันนี้ซัวเรสยิงประตูไม่ได้ แต่ว่าก็มี 2 แอสซิสต์แล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมเนี่ยโคตรเยอะเลย เยอะมากสำหรับซัวเรส อีกหนึ่งคนนะครับที่ได้สตาร์ทเป็นตัวจริงกับฟิลิเป้คูตินโญ่วันนี้เรียกความมั่นใจกลับคืนมาสามารถยิงประตูได้แล้วมีโอกาสนะครับที่จะเพิ่ม สกอร์ให้กับตัวเองด้วยนะสำหรับคูตี้ยิงได้ 1 ประตู เกมนี้ถือว่า ภาพรวมเนี่ยน่าประทับใจนะครับสำหรับคูตี้นะหลายคนนี่จับตามองสำหรับฟอร์มการเล่นในเกมนี้นะครับบอกว่าอาจจะเป็นเกมชี้ชะตานะทิศทางหลังจากนี้ของคูตินโญ่ก็เป็นไปได้นะครับเมื่อวานนี้เนี่ย เอาสถิติของคูตินโญ่ก่อนแฟนๆน่าจะอยากรู้นะครับสถิติส่วนตัวเนี่ยทาง WhoScored นะครับให้แต้ม 7.8 นะจากคะแนนเต็ม 10นะครับก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่สูงเลยทีเดียว โอกาสยิงทั้งหมด 4 ครั้งนะครับเปลี่ยนเป็นประตูได้ 1 ลูกนะครับเลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จ 2 ครั้งดวลใน area สำเร็จ 1 ครั้ง มีโอกาสสกัดบอลหรือว่าเข้า tackle คู่แข่ง 1 ครั้งนะครับแล้วก็จ่ายบอลแม่นยำ 90% ถือว่าทำได้ดีสำหรับคูตินโญ่ นะเมื่อวานนี้กับบทบาทปีกซ้ายตัวจริงนะครับส่วนลิโอเนลเมสซี่เนี่ยโอ้โหสถิติโคตรเวอร์เวอร์มากๆนะครับได้เรตติ้งเนี่ย10 เต็มนะครับของ WhoScored โอกาสยิงสำหรับเมสซี่เมื่อคืน 7 ครั้งนะครับได้มา 2 ประตู ลูกจุดโทษนะครับลูกแรกที่ยิงให้บาร์ซ่านำ 1-0 เป็นการยิงแบบปาเนนก้าโอ้โหนี่คือความมั่นใจนะครับถ้านักเตะที่มีความมั่นใจเขาจะสามารถ ยิงลูกที่แบบ มีเอกลักษณ์เฉพาะแบบนี้ได้นะครับ จริงๆยิงไม่ง่ายนะ การยิงปาเนงก้าคือการยิงแบบคล้ายๆกับกึ่งชิปลูก แต่เป็นชิปลูกแบบกลางประตู ซึ่งมันทำยังไงเนี่ยจุดที่ยากคือทำยังไงที่จะให้ผู้รักษาประตูเนี่ยเสียเหลี่ยมแล้วพุ่งไปผิดทาง คือถ้าหลอกผู้รักษาประตูไม่ได้เนี่ย ยืนตรงๆก็สามารถรับได้แบบง่ายๆ เพราะว่าลูกมันน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ เน้นการ หลอกท่าทีหลอกในด่านให้มันพุ่งผิดทางนะครับ เมสซี่นี่ยอดเยี่ยมมากๆ 2 ประตูกับ 2 แอสซิสต์นะครับ เลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จ 3 ครั้ง จ่ายบอลแม่นยำ 83% นะครับ แล้วก็ในช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ย โอ้โห มีโอกาสชิป บอล ข้ามผู้รักษาประตู ของลียงเข้าไปนะ เกือบและบอลอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าแนวรับของลียงวิ่งไปสกัดบอลออกมาได้ เกือบจะทำแฮตทริกเหมือนอย่างโรนัลโดแล้วนะครับ โอ้โห น่าเสียดายมาก นะครับ ส่วนสถิติภาพรวมต่างๆนะครับ วันนี้บาร์ซ่าเหนือกว่าทุกอย่าง โอกาสยิงเนี่ย บาร์ซ่ายิงทั้งหมด 19 ครั้ง ตรงกรอบ 10 นะครับ ส่วนลียงมีโอกาสยิงแค่ 11 ครั้ง ตรงกรอบเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้น เปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ย บาร์ซ่า 55 ลียง 45 ลียงมาครองบอลได้ในช่วงท้ายครึ่งหลังนะครับ กับประมาณนาทีที่สัก 60 นะ แต่ว่าที่เหลือเนี่ยเป็นฝั่งบาร์เซโลนาที่ค่อนข้างเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับ เปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสำเร็จเนี่ยค่อนข้างสูสีนะ 88% กับ 86 นะครับ การดวลในพื้นที่บาร์ซ่าเนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่า ในตำแหน่งกองกลางนะครับ เหนือกว่าลียงอย่างชัดเจน 59% ต่อ 41% แล้วอีกหนึ่งคนที่ผมอยากจะพูดถึงเป็นพิเศษนะครับ นั่นก็คืออาตูเมโลครับ อาตูเมโลวันนี้ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับในแผงมิดฟิลด์ร่วมกับเซคิโอบูสเกตแล้วก็อีวานราคิติช ผมเคยพูดไปรอบหนึ่งแล้วว่ามิดฟิลด์3คนนี้เป็น 3 คนที่สมบูรณ์แบบมากที่สุด นะครับ ในกรณีของอาตูเกมนี้เนี่ยเขาจ่ายบอลตลอดทั้งเกมนะครับ 72 ครั้งสำเร็จ 71 ครั้งครับ จ่ายบอลพลาดแค่ครั้งเดียว คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย 98.6% เยอะที่สุดในเกมนะครับ โอ้โห คือ นี่มันชาบีเอร์นันเดสกลับชาติมาเกิดชัดๆอ่ะ คือเขาสะท้อนความเป็นชาบีได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยตอนที่ชาบีพีคๆนะครับ ประมาณอายุสัก 25 24 25 26 เนี่ยเปอร์เซ็นต์การครองบอล เปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลของชาบีจะประมาณนี้ 95% ขึ้นไปทุกนัด อาตูเป็นแบบนั้นเลย 98.6% จ่ายบอลพลาดแค่ครั้งเดียว แล้วที่สำคัญนะครับ มีส่วนกับเกมรับของบาร์ซ่าด้วย วันนี้มีการเข้า tackle หรือว่าเข้าไปปะทะกับฝั่งตรงข้ามนะตามตัวเลขเนี่ยบอกว่า tackle สำเร็จ 1 ครั้ง แล้วก็ block shot ยิงของฝั่งลียงได้อีก 1 ครั้ง ทาง WhoScored นะครับให้แต้มวันนี้ 6.83 เต็ม 10 อีกหนึ่งคนที่โดดเด่นไม่แพ้กันทั้งเรื่องของเกมรุกแล้วก็เกมรับนะครับแน่นอนก็คือเซคิโอ บูสเกตวันนี้บูสเกตนะครับได้เรตติ้งจาก WhoScored 8.1 เข้า tackle สำเร็จ 3 ครั้ง ดวลในพื้นที่ชนะคู่แข่ง 2 ครั้ง แล้วก็ตัดบอลเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้อีก 2 ครั้ง หรือว่าที่เรียกว่า interception นะครับแล้วก็บล็อกลูกยิงของลียงได้อีก 1 ครั้ง คือแต่ละคนวันนี้ของบาร์ซ่าต้องบอกว่า top form มากๆนะครับวันนี้เอเนสโต บาเบเด้เขาจัดแท็กติกมากึ่งรุกกึ่งรับนะครับคือรุกแหละรุกประมาณสัก 70% แต่ก็ไม่ลืมเกมรับนะครับวันนี้บทบาทของคู่กองกลางเซคิโอ บูสเกตกับราคิติชเนี่ยจะยืนคู่กันนะครับเป็น 2 คน แล้วก็ขยับอาตูเมโลนะขึ้นไปเป็นตัวเชื่อมเกมระหว่างมิดฟิลด์กับกองหน้า อาตูเนี่ยจะยืนเหนือกว่าบูสเกตแล้วก็ราคิติชปกติเราจะเห็นราคิติชที่เล่นบทบาทนี้นะครับแต่พออาตูฟิตสมบูรณ์เนี่ยก็จะเป็นอาตูที่รับหน้าที่แล้วเขาทำตรงจุดนั้นได้อย่างยอดเยี่ยม แนวรับวันนี้นะครับมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างนะครับในตำแหน่งของเกียวมองลองเล่นะลูกที่เสียให้กับลียงนะครับตอนนั้นเนี่ยบาร์ซ่านำ 2-0 ลียงมาตีตื้นเป็น1-2 ซึ่งตอนนั้นเขามีลุ้นนะครับเพราะว่าถ้าเขาเสมอ 2-2 เนี่ยลียงจะผ่านเข้ารอบด้วยกฎประตูทีมเยือน จังหวะนั้นเนี่ยการ take ตัวสกัดบอลขึ้นหม่งครั้งแรกเนี่ยเป็นเกียมองลองเล่นะครับเขา take บอลพลาดแล้วก็เป็นบูสเกตที่มาสกัดต่อซึ่งก็พลาดไปอีกนะครับกลายเป็นทางฝั่งลียงก็ฉวยโอกาสนะแล้วก็ยิงเข้าไปได้นะครับสำหรับลูคัสตูซาร์นะครับแต่ยังโชคดีที่หลังจากนั้นเนี่ยแนวรับของบาร์ซ่ามีข้อผิดพลาดค่อนข้างน้อยโดยเฉพาะวันนี้เคราร์ดปิเก้นะครับเล่นได้ดีมากคือปิเก้เนี่ยฤดูกาลนี้เขาเล่นได้ดีในหลายๆนัดนะครับต้องยอมรับว่าในช่วงนี้ที่แนวรับบาร์ซ่ามีปัญหาซามูเอล อุมเตตี้ไม่ค่อยฟิตเกียวมองลองเล่อยู่ในระหว่างการปรับตัวกลายเป็นปีเก้ที่ขึ้นมาแบกได้นะครับส่วนมาร์คอังเดแทเซเกนวันนี้ เจอช็อตเซฟยากๆเนี่ยแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง นะครั้งเดียวจริงๆนะครับแล้วก็ลูกที่เสียประตูคือต้องบอกว่ามันเป็นแบบสุดวิสัยจริงๆอ่ะโดนยิงแบบจ่อๆแบบนั้นนะครับโอกาสจะไปเซฟเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่ผมมองในเกมนี้นะครับของทางฝั่งลียงที่ทำให้เขาเนี่ยโดนถึง5ประตูนั่นก็คือตั้งแต่ครึ่งแรกเลยแอนโทนีโลเปสนะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของพวกเขาที่เกมนัดก่อนเนี่ยโชว์ฟอร์มเหนียวแน่นสุดๆเซฟอุตลุดเลยนะครับได้รับอาการบาดเจ็บ นะครับจังหวะเข้าปะทะกับฟิลิเป้คูตินโญ่ก็โดนเปลี่ยนตัวออกแล้วก็เป็นมาเตเยอร์ กอแกลงนะครับที่ลงสนามลงมาแทนผู้รักษาประตูมือ2แต่ในด่านมือ2ของลียงเนี่ยคือยอมรับพูดตามตรงนะว่า ค่อนข้างมีข้อผิดพลาดนะครับลูกที่อุสมานเดมเบเล่ยิงปิดท้ายในช่วงท้ายเกมนะครับลูกที่5ยิงลอดหว่างขา นะครับลูกของลิโอเนลเมสซี่ลูกที่3นะครับที่บาร์ซ่าได้ขึ้นนำ3-1เซฟ ไม่อยู่มือนะครับคือพุ่งเซฟแต่ว่าเซฟได้แค่ปลายมือถ้าเป็นโลเปสอะวันนี้ บาร์ซ่าอาจจะชนะยากกว่าเดิมคืออาจจะได้สกอร์ประมาณสัก3-1 หรืออาจจะชนะแค่2-1 ซึ่งมันมีความเป็นไปได้นะครับอันนี้คือจุดเปลี่ยนของทั้งฝั่งลียงส่วนลูกจุดโทษที่หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าซัวเรส พุ่งล้มหรือเปล่าจริงๆถ้าเรามาลองดู replay นะครับเขาก็โดนสกัดจริงๆเดนเยอร์เนี่ยเข้าไปรวบขานะครับแล้วก็ทำให้ซัวเรสเสียจังหวะซึ่งมันก็เป็นดุลพินิจของผู้ตัดสินสามารถให้เป็นจุดโทษได้อันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะแต่ว่าถ้าลองไปดู replay เนี่ยน่าจะเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะครับฝั่งลียงเนี่ยฟอร์มตกนะครับคือโอกาสแต่ละคนเนี่ยน้อยมากนาบิลเฟคีวันนี้นะครับมีโอกาส ยิง 3 ครั้งนะครับแล้วก็ไม่เข้ากรอบ นะมูซ่าเดมเบเล่โอกาสยิง3ครั้งนะครับเมมฟิสเดปายโอกาสยิง2ครั้ง หาโอกาสได้ค่อนข้างน้อยสำหรับลียงแล้วก็จังหวะ counter attack นะครับแนวรับของบาร์ซ่าสกัดกั้นได้ดีเซจิโรเบโตทางแบ็คขวารับมือกับเดปายรับมือกับแฟกลองแมนดี้ได้ดีทางฝั่งซ้ายจอร์ดี้โอบาแม้ว่าจะขึ้นสูงนะครับแต่ทุกๆครั้งที่ต้องเล่นเกมรับเขาก็ลงไปประจำการ นะในตำแหน่งได้อย่างยอดเยี่ยมแถมมีลองเล่ที่คอยช่วยสกรีน นะเป็น cover ให้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นเรื่องยากที่ลียงเขาจะมาเล่นลูก counter attack นะครับวันนี้หาโอกาสได้ค่อนข้างยากต้องให้เครดิตเอเนสโต บาเบเด้ด้วยที่วางแผนการเล่นมาแบบรัดกุมแล้วก็ไม่ประมาทนะครับอ่ะก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆบาร์ซ่าทุกท่านอีกครั้งหนึ่งวันนี้น่าจะเป็นอีกวันที่ไปทำงานด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสจริงๆผมจะไลฟ์สดในเพจตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่ว่า Facebook ล่มนะครับมีปัญหาก็เลยไม่ได้ไลฟ์แล้วก็มาชดเชยให้ในคลิปนี้ละกันนะครับ การจับสลากประกบคู่นะจะมีขึ้นนะครับในวันศุกร์นี้โอ้โหดูแต่ละทีมแล้วเนี่ยแข็งแข็งทั้งนั้นนะครับถ้าเลือกได้เนี่ยขอเจอกับปอโต้แล้วกัน <laughs> นะครับอ่ะก็ติดตามได้นะครับนี่เป็นทั้งหมดภาพรวมนะครับของเกมการแข่งขันถ้าตกหล่นตรงจุดไหนหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับส่วนผู้สนับสนุนใจดีเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้มากที่สุดณเวลานี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับใครสนใจก็เชิญที่ลิงก์นะแปะเอาไว้ที่ description นะครับฝากเอาไว้ด้วยอ่ะวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับขอให้ทำงานด้วยความสุขตลอดทั้งวันกับชัยชนะของบาร์เซโลนานะครับสวัสดีครับ